ครับผมสบายดีครับผม กับครัวลุงแอ้นนะครับ สบายดีครับผมไอ้น้องป้องปายมดบูสุคน วันนี้ลุงแอ้นคือจะกินตำมะฮุ่งแบบจวดๆครับแบบจวดๆก็เลย ไปตลาดซื้อมะฮุ่งมาครับซื้อมะฮุ่งมาแล้วก็ซื้อผักซื้อ มะกอกซื้ออย่างมาหลายๆอย่างครับเดี๋ยว ลุงแอ้นก็บ่ได้ทำคลิปมาถึงแล้วครับก็เลย นานเนี่ยก็เลยลุงแอ้นบ่ค่อยมีเวลาครับ อ่าวันนี้ลุงแอ้นก็เลยทำคลิปตำหุ่งนะครับเนาะเอาแบบ สบายๆตามแถบอีสานเฮาคือว่า กับเวลายามแลงๆกับประมาณ จักโมงก็ยามแลงห้าโมงหกโมงกว่านะครับหกโมงกว่าครับมันสีเป็นมืดเลยนะครับเด้อ เดี๋ยวเข้ามาเบิ่งครับว่ามีตรงไหนครับ ลุงแอ้นไปตลาดมาก็มี ได้มะกอกครับเนี่ย ได้ไม่ไม่จับผิดครับอันนี้มะกอกครับเนี่ย มะกอกมะกอก มะมะเขือกระเทศ มะนาวครับมี กระถินก็มีสตอเม็ดใหญ่ครับลุงกุยเพิ่นเอามามาฝากครับสตอ มีสตอแล้วก็มีผักแกมครับเดือนนี้ก็มีผักอีเลิศ แล้วก็ผักกาดฮีนครับแล้วก็ ผักไอ้ เน่าครับผักเน่า ตำแซ่บๆแบบเผ็ดๆตำพริกแห้งครับตำใส่พริกแห้งนะครับ แห้ง อันนี้ก็เป็น ปลาแดะต้มของลุงกุ้ยกับพี่ตานะครับเด้อเพิ่นฝากมาให้รีวิวว่าเพิ่นสิต้มปลาแดะแต่เพิ่นว่าแซ่บนัวคักขนาดว่าซั่นเดี๋ยวผมสิจัดใส่ตำบักหุ่งมื้อนี้ ปลาแดะนัวนี่ว่ามันสิ เป็นจังได๋จะให้กำลังใจเพิ่นไว้ต้มเพิ่นต้มมาฝากครับอันนี้ต้มมาฝากมาฝากวันอาทิตย์ครับ เดี๋ยวไปนี่ก็เป็นขั้นตอนการ ตำนะครับเนาะ เดี๋ยวสิตำมาเนี่ย เดี๋ยวสิตำ โคกใส่ครับ ก็ใส่ ผมก็ใส่กระเทียมไปแล้วครับใส่กระเทียมใส่ ใส่กระเทียมใส่พริกแห้งไปแล้วประมาณสามสิบแล้วพริกแห้งครับ ครับผมวันนี้ก็สีมาปรุงนะครับเนาะ สิปรุงก่อน น้ำปลาร้า นี่ใส่น้ำปลาร้าก่อน ปลาแดกก่อน จวด จวด มีน้ำปลา น้อย นัว กอกครับเด้อ ใส่มะกอก ใส่กินหวาน จากสองหน่วย ตามด้วยมะนาว มันสิสมหลาย อืม อยากโอเคครับ เค็มอีกนิดหน่อย ได้แตกสุดๆพี่น้องเอ้ยแบบนี้ ครัวลุงแอ้น แซ่บแล้วสิว่าจังใดล่ะ แซ่บผมรู้จะว่าจังไงแล้ว นี่นะครับเด้อ นี่ครับของแฟบอีสาน บึ้ม โรยด้วยมะกะถินครับ สตอใหญ่ สตอใหญ่ นี่ก็เป็นผักแก้ม นี่ครับเบิ่ง หน้าตาจะออกเป็นจังซี่นะครับอืม เดี๋ยวมา กินน้ำกันนะครับเด้อ ตำบักหุ่งครับ จิจัดจิจัด
ว่าเอาอาวุธไว้ให้เรียบร้อย
เออ
นั่งกินอยู่สองค่ำสามค่ำ
เออเออ เออกิน จวดเดียวนั้น
ผักนี่ก็จะเรียกแบบสุดยอดกันลงมือเลย
เออลงก่อนเลยยังเอาอยู่บ่เนี่ย
อืมพอละ
พอแล้ววะ
เออ โบกเดียวนี่ก็
<laughs>
ได้เรื่องอยู่ได้ เดี๋ยวก็ปิดปิดประตูไปไวแล้ว เสื้อเขาตัวเดียวฉันตัวให้บริษัทกินเขา
อันนี้นี่ มานะครับเด้อกินข้าวลุงแอนเด้อ ครับป้าเจ้าอันนี้ พี่สาวของพ่อพ่อพ่อของแม่มอสพ่อมอส
ด้วย ได้ปะ
วันนี้พ่อมอสเพิ่นบ่ได้มานำเลยบ่ได้กินน้ำตำหุ่งแซ่บ เช้านี่หุงข้าวไปให้งานซ้ำข้าวกันครับเนี่ย
โอ้
เรือยาว
สุดยอด
เข้มบ่ดูเฮ็ด
บ่ กำลังดีเพชรในหันนำนาเลย
เพชรในถุงมันนะคุณมาซื้อ
มาจากบ้านนั่นนะ
เอากระเดา เนาะ
ตอนนี้ก็พอแล้วยังอันนั้นอีก
เอาคุณมาเอากามนะ
อืดท้องขึ้นไปเลย
น้ำอยู่ท้อง
มันใหญ่แล้วมันก็มีมดแหละ
อืม
แต่พอกินหลายมันไปล่างหรือว่า นั่งแหนตอนนี้แหละ ก็มันหิวมันก็ล่าง
เป็นเรื่องใครฮะ
ล็อกอ่ะ
ฮะ ไปโรงพยาบาล
อืม ไปฉีดวัคซีนในโรงพยาบาลนะคะผมแม่ใคร
อยู่ที่ อยู่วัคซีน
อืม
วัคซีนนั่น ใครวัดใหญ่วันพรุ่งนี้บอก
วัคซีนตาม ตามมันนั้นของเขาเนี่ยเจ้า รอบแรกนี่มันเป็นเป็นวัคซีนเขา
อันนี้แกงไก่นะครับเด้อแกงไก่ฝีมือป้าเย้าอันนี้ แกงไก่ใส่นอไม่ส้ม
พอแล้ว
อาจจะสักวายเอาซาไปเถอะ
ก็กินจอกใจกันยังไง
จวดหน่อยเถอะ
แบบนั้นแหละกันเพชร แซ่บอยู่
อุ่นได้คือต้มปลายังไข่อยู่ด้วย
แซ่บแล้วมาหาเพชร
ไปดูดิ
อืม
อันบอกว่าเอาเพชรบวชพระเจ้าตัวเอาเพชรรวบอ่ะแล้วก็ใส่รถแล้ว
เออมันยังจ้าเลยอ่ะ มันยังจ้า
อืม
ก็เห็นกับเจ้ากินบางคนกับเจ้ากินกับนอกกระจายน้อยนี่นะ
อืม
แต่เอามาพูเลย ตัวเมื่ออยู่บ้านตัวยังไปหาอันหาเอาแล้วกัน
อืมได้แล้วบอก
ไม่เออ มีแต่ห้าวแล้วกิน คนอยู่บ้านเขาเจ้าบ่กินเขาเจ้าบ่พูเนาะ
อืม เขาจ้าง
เฮาให้ย่าเฮามือ
พระเจ้าครับบ่จ้ากินกระต่ายเนาะกับบ้านเฮาเนาะ
เออ เฮาได้เคยกินแล้ววันนี้มือฮะวันเฮาเฮาเฮาเคยเฮ็ดกินนั่นน่ะ
อืม
มือหารถ
เฮ็ดน้ำกระปุ้นน้ำยาป่าใส่กระซ่ายมันก็ปั่นว้าวแล้วเจ้า
เออ
ว่าที่เฮาเคยกินรสรสนั้นน่ะ
เฮาเฮากินจนลืมเลยเดี๋ยวทันตะกี้ก็ก็บ่กินก็เดี๋ยวกินบ่เป็น
อืม กินบ่เป็น เจ้ามือใส่กระปุ้นมาเฮาก็เจ้าแอะโดนแล้ว
อุ้ยเว้าไปซื่อๆเดี๋ยวพูดกันเทศตอนงานนะนะทั้งก็ใส่กระชายก็บ่เห็นเลยมีแต่แท้ว่าแซ่บ
อืม ตรงร้อนเตรียมท่าแล้วเดี๋ยว
อืม โอ้
ไปให้เลยแต่ละเมิดเนาะมัน
เผ็ด
มาเด้อครับไอ้น้องปองปายทุกคน มันหนูทุกคน พระเจ้าเพิ่นถอนตัวแล้วล่ะ
เผ็ดแห้ง
จวดเพชรแห้ง
ไปหาแนวแก้ดีกว่า
ครับครับครับ
เฮ้ย แก้เป็นเผ็ด
ปุ๊บครับเนี่ย บอกเลยครับ สุดยอด อืม ผักขาครับหรือผักเน่าอันผมเอิ้นว่าผักเน่า ผักกาดที่เรียกว่า ผักอะไรวะ ชะอมเนาะเออ ชะอมบ้านควายเอิ้นเอิ้นว่าผักเน่า อีกภาคอื่นภาคทาง สานเหนือสานเหนือเอิ้นว่าผักขา ผมจะเอิ้นว่าผักเน่า บอกคำใหญ่ๆแล้วครับเนี่ย ฝากด้วยว่า อืม กระถินเม็ดใหญ่ครับ คุณคุยออกมาพระ วันอาทิตย์นะ ครับผม ขอฝาก ขอฝากไอ้น้องป้องปลายหมูหมูซื้อคนนะครับเด้อฝาก เพื่อได้เบิ่งคลิปนี้แล้ว เบิ่งของช่องของลุงแอนของ ช่องของสบายดีพระอุ่นยังค่ำเป็นช่องของลุงแอนครัวของลุงแอน ขอให้ กด เป็นกำลังใจให้ลุงแอนนะครับเด้อกดถูกใจกดแชร์กด subscribe กดกระดิ่ง เป็นขวัญกำลังใจให้กับลุงแอน ได้ทำสิ่งที่ดีๆภายในทางโลกของโซเชียลของ YouTube เพื่อมีประโยชน์แก่ พี่น้องชาวอีสานทุกคน รับคลิปนี้กับลุงแอนกับ ขอจบคลิปไว้แค่เพียงนี้นะครับเด้อสวัสดีครับ